สวัสดี มื้อนี้ข้อยจะมาแนะนำวิธีการในการเฮ็ดให้ผิวหน้าเนียน หรือว่าผิวของคนเนียน โดยวิธีง่ายๆ และก็เบิ่งเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าเฮ็ดแนวใด ขั้นตอนทำอิฐแม่นข้อยได้เกียมรูปภาพไว้เรียบร้อยเนาะก็คือรูปนี้ แล้วก็เฮาก็ดึงมาเลย ซึ่งรูปนี้เป็นรูปไฟล์ RAW ที่ถ่ายด้วยกล้อง Canon หก ดี หลังจากเปิดขึ้นมาแล้วมันจะปรากฏเห็นหน้าต่างหรือว่าขึ้นหน้าตามาเป็น Camera Raw เนาะ ต่อไปแม่นเฮาเข้ามาปรับในส่วนของรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่นอ่าความสว่าง ความแจ้ง ความมืดหยังต่างๆอยู่ในนี้เห็นบ่ สามารถปรับได้ อันนี้แม่นจะตัดไปเลยหลังจากที่ปรับแล้วเนาะ โอเค หลังจากที่เฮาปรับแต่งหรือว่าอ่าเพิ่มลดสีเพิ่มสีต่างๆเรียบร้อยแล้วก็ให้เฮากด Open ขึ้นมา ขั้นตอนต่อมาแม่นให้เฮาเข้าไปลบสิวหรือว่าจุดด่างดำในใบหน้าที่เฮาบ่ต้องการเนาะ ก็คือใส่เครื่องมืออ่าพวก Patch Tool นี่ก็ได้ วิธีก็คืออ้อมเอาในส่วนนี้แล้วก็ดึงออกมา เพราะว่าเครื่องมือในการเฮ็ดตัวแบบนี้นี่หลายเนาะ มีหลายแบบเลย ขั้นตอนต่อไปแม่นให้เฮาเข้ามาส่วนของ filter เข้ามาที่ Camera Raw Filter ตัวนี้ หลังจากเข้ามาเรียบร้อยมันก็ปรากฏหน้าตาอ่า Camera Raw แบบปกติตอนทำอิฐที่เฮาเข้ามาเรียบร้อยแล้วให้เฮามาที่เครื่องมือ Brush ตัวนี้เนาะอยู่นี่ หลังจากนั้นให้เฮาปรับส่วนของอ่าไซส์หรือว่าขนาดของอ่า brush ตัวนี้ในวงหมุนนี้เนาะ ซึ่งวิธีการปรับง่ายๆคือหมุนในส่วนของสกอร์อยู่ในมือของเฮานี่ หมุนแล้วมันสิใหญ่หน่อยเองเนาะเฮาก็หมุนหมุนแล้วเฮาก็วางลง วางลงไป สังเกตว่าหน้าจะมีความเนียนขึ้นเนาะ แต่ว่าเบิ่งแล้วมันก็ค่อนข้างเนียนแฮงเดี๋ยวเฮามาปรับอีกบาทหนึ่ง แล้วเฮามาเบิ่งในส่วนนี้บัดนี้อ่าตัว brush นี่มันเป็นการแต้มลงซื่อๆเนาะ มันบ่แม่นส่วนที่เฮ็ดให้หน้าเนียน ส่วนที่เฮ็ดให้หน้าเนียนแม่นส่วนนี้ อยู่ส่วนของ texture ตัวนี้ แล้วก็ส่วนของ clarity ตัวนี้เนาะ ตัว clarity นี่เฮาสามารถอ่าปรับให้มันน้อยหรือหลายก็ได้ มันเป็นความฟุ้ง เฮาบ่อยากเอาหลายปานใดก็เอาลบลบห้าซะ ส่วน texture ตัวนี้เป็นส่วนที่เฮ็ดให้หน้าเนียนเนาะ ถ้าบางคนไปหลงกดอ่าส่วนนี้ให้สว่างให้มืดให้หยังก็เคลียร์ให้มันเป็นศูนย์ก่อนเนาะ สังเกตว่าตัวนี้เป็นศูนย์ ศูนย์ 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 เฮาปรับตั้งแต่สองค่าก็คือ texture แล้วก็ clarity ตัวนี้ เฮาจะเอาประมาณห้าสิบซะ ลบห้าสิบ โอเค แล้วก็เข้าเครื่องมือแบบปกตินี่ ลองซูมเบิ่งรายละเอียดต่างๆในใบหน้าว่าเป็นแนวใด เบิ่งก่อนหน้าหลังบ่เบิ่งเป็นธรรมชาติแล้วก็เนียนขึ้น หลังจากเฮาเรียบร้อยแล้วให้เฮากดส่วนคำว่าโอเคอยู่นี่ออกไป หลังจากกดโอเคแล้ว ใบหน้าก็สิมีความเนียนขึ้น ส่วนใดที่คิดว่ามันยังบ่พอก็สามารถไปเฮ็ดแบบเก่าซ้ำๆอีกแบบนั้น ต่อไปแม่นขั้นตอนการ retouch อ่าบรรดา background ต่างๆเนาะ อันนี้แม่นเสริมเข้ามา ที่จริงมันบ่เกี่ยวกับการเฮ็ดหน้าเนียนแหละ วิธีการในการลบสีอันนี้ออกเนาะ เพื่อบางคนบ่ฮู้ให้เข้ามาส่วนของสี่เหลี่ยมก็ได้ แล้วก็มา select เอาส่วนนี้ คลิกขวาเลือก Fill เลือก Content Aware ตัวนี้ แล้วเราก็กดโอเค หน้าที่ของมันคือมันสิเอาส่วนของพื้นที่ต่างๆ มาทดแทนบ่อนเก่า นี่ก็เฮ็ดให้พื้นหลังมันหายไปแบบง่ายๆ ต่อไปเราก็ crop รูปภาพให้พอดีส่ำเราที่ต้องการ ให้เช่นเราต้องการใบหน้าประมาณนี้เราก็ crop นี่คือทั้งหมดในการเฮ็ดให้หน้าเนียนแบบเป็นธรรมชาติแบบง่ายๆเนาะ อ่าฝากทุกคนติดตามในวิดีโอตอนต่อไปว่าเราจะมีหยังมาแนะนำกันตื่ม